ครับกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับท่านรองนะครับ จากมุกดาหารนะครับ วันนี้ก็มาแวะเยี่ยมบ่าวป้อมนะครับ อยู่ที่ร้านนะครับ วันนี้ก็อ่านะครับมารับรูปนะครับ นี่รวยตลอดนะครับ ไปแขวนในบ้านนะครับ รูปนี้ก็สร้างมาเยอะนะครับ สร้างมาเยอะมีเลขโค้ดคุงนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ท่านรองคนหล่อนะครับ จากมุกนะครับ แล้วก็ที่เห็นนะครับ วันนี้ก็ท่านก็ใส่พระนะครับที่ได้บูชากับบ่าวป้อมนะครับ มาให้ชมกันด้วยนะครับ บอกเลยว่าแขวนพันแท้นะครับ แขวนทุกองค์นะครับ อย่างองค์นี้ก็ รุ่นสามนะครับ สยบรุ่นสามแล้วก็นี่ครับรวยตลอดนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับโอ้สุดยอดนะครับ องค์นี้ก็มหาโชคลาภเฮงๆรวยๆนะครับอ่าสมเด็จทรงสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ก็สุดยอดนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่นะครับ ดวงดีครับดวงดีนี่มหาโชคโภคทรัพย์นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็มีเม็ดแตงด้วยเห็นไหมครับพูดง่ายๆว่าบูชาองค์ไหนครับเลี่ยมองค์นั้นนะครับ นี่ท้าวเวสสุวรรณครับ แล้วก็นี่ครับสัตตะโลหะลงยาแดงครับ นั่งพันรวยพันล้านนะครับ นี่สมเด็จนะครับ สมเด็จวชิรประการนะครับ เบี้ยแก้เนี่ยมหาโชคโภคทรัพย์นะครับ นี่เหรียญเจ้าสัว นะครับ แล้วก็นี่ครับหมานเงินหมานทองนะครับ ลงยาอุ้ยสวยมากๆเลยครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ มหาโชคนะครับเฮงรวยๆนะครับ ทองแดงลมดำนะครับ นี่เหรียญนี้นะครับ เนื้อเงินนะครับ เหรียญแอปเปิลนะครับ โชคลาภมหาเศรษฐีนะครับ แล้วก็นี่ครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ว่า